ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่สนใจเรื่องเผาถ่านครับ นี่ครับ วันนี้ดูฝนครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ตอนนี้ผมกำลังเผาถ่านอยู่ แล้วเตาถ่านผมก็ไม่มีหลังคาด้วย เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เรามาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูฝนนะ ว่าฝนมันแรงขนาดไหน โอเคครับ กลับกล้องแล้ว นี่ครับ ดูฝนครับ เพื่อนๆ ดู ตายแล้ว เตาจะดับไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอ้โห นี่ครับ ยังใช้ระบบพัดลมอยู่ ก็มีการคุมน้ำ นี่ครับ ดูครับ มาแล้ว แก๊สมาเต็มพิกัดกลางสายฝน อันนี้เป็นเอากระแป๋งคลุมไว้ ระบบน้ำมันยังเหมือนเดิม ก็แบบบ้านๆ ครับ ไม่มีอะไรมากมาย ทุกคนหลายคนก็พอเข้าใจกันแล้ว นี่ครับ แก๊สเริ่มมาเต็มที่ <laughs> มืดฟ้ามัวดินครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เผาถ่านกลางสายฝนครับ ใครว่าเผาไม่ได้ ดูครับ ไฟแรงมาเต็มพิกัด ระบบกันน้ำก็ไม่ได้มีหลังคา ไม่ได้มีอะไร นี่ครับ มาเต็มแม็กซ์เลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าทำอะไรไป ยังไงก็แนะนำเข้ามาได้ครับ ครับ ขอบคุณครับ